นะ
ตัวสินั่นอีก
มาแม่นตัว
ตัวสิไปหา
<coughs> ไปสิไปหาเข้าก่อนแม่เฮ้ยเข้าให้แม่ เอาของเฮาเอามาเข้าซะก่อน เอาของตัวเข้าก่อน
เข้า
เอาเข้าได้ดี โอ้ยนั่งเล่นสบายๆซะก่อนเนาะยามแลงโอ้อากาศดีแท้มื้อนี้เนาะ อากาศดีมากวันนี้ <coughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีใครเข้ามาแล้วเนาะมาทักกันนะคะ มาทักทายผู้ชมนะคะ ทักทายสามสาวด้วยจ้า <coughs> จ้ะ ชนอันนี้ โอ
สวัส้ ดีนะคะยายติ๋วสตอรี่ ป้าเจียวบอกว่าสวัสดียายติ๋วสตอรี่ นะคะ สวัสดีป้าแจ๋วสวัสดียายติ๋วนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายยามเย็นเนาะ บรรยากาศดีๆร่มรื่นนะคะดูตอนนี้แวะมาชม สวน อะไรสวนผักละเนาะ มะเขือนี่ก็เป็นพวกผักเนาะ มะเขือนะคะ ที่เอามาปลูกนะคะร่มรื่นดีนะคะ สบายๆนั่งเย็นๆก็ มาทักทายกันนะคะ นั่งเล่น สบายๆนะคะ เป็นยังไงเนาะเลิกงานกันทุกคนแล้วเนาะกลับบ้านหรือยัง กลับบ้านก็แวะมาทักทายนะคะ บรรยากาศเย็นๆ คุยกันแล้วก็เห็นภาพนะคะ สีเขียวสวยงาม ค่ะ บรรยากาศรอบบ้านเราน่าอยู่นะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ นั่งเล่นแล้วก็นั่งชมไปสบายๆนะคะ บรรยากาศแบบนี้เนาะหายากอยู่นะทุกวันนี้ แต่ทุกวัน คนถึงพากันออกมาตรงข้างนอกพากันมา อยู่บริเวณทุ่งนานะคะ เพราะว่ามันอากาศสดชื่นเย็นสบายนะคะ ไม่ต้องมีเสียงอะไรรบกวนเยอะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ99 เอ้ย39 ล้านดวงใจ อยากให้99 39 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับ
<chuckles>
3 สาวไทบ้านโคกนะคะ
วันนี้อากาศสบายเย็นสบายเนาะ
เมื่อเย็นสบายก็เลยนั่งนะคะ นั่งแล้วก็นี่อาจจะพูด <chuckles> บางเป็นบางช่วงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณยายหอมหวานทักทายมากดสติกเกอร์รัวๆมาให้เรานะคะ 51 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะ มีอะไรที่อยากจะแนะนำหรืออะไรพูดคุยก็พูดคุยกันมาได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ที่ท่านแวะมาทักทาย ถึงจะมาน้อยมามากเนาะแวะมาเราก็ดีใจแล้วนะคะ
ก็ขอให้มาจ้ะ
ที่แวะมาให้กำลังใจ
แค่มาชมช่องเราก็โอ้ดีใจแล้ว
แวะมาเห็นมาดูในช่องก็โอ้ดีใจอย่างมากเลย
เข้ามาแล้วก็ทักกันนะคะ เราก็จะได้ตามช่องท่านด้วยนะคะ
62 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจกันนะคะ
อันนี้ต้นมะเขือนี่มันมีหลายพันธุ์นะต้นมะเขือมีทุกพันธุ์เลยซื้อมาใช่ไหมนี่
มีทุกพันธุ์นะคะ มีต้นมะเขือม่วงยาวนะคะ
อืม
มะเขือขาว มะเขือเปราะ
อืม
นะคะ เราเอามาทุกพันธุ์เลยนะคะ เรามาปลูกนะคะ
บางคนชอบสีขาว
<laughs>
บางคนมะเขือเปราะบางคนสีม่วง แต่ว่ามะเขือสีขาวยาวไม่มีเนาะไม่ได้ซื้อมาใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อนะคะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ 62 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ
ปลูกถั่วด้วยนะ ตาปลูกถั่วนะออกนะถั่วนะ
ปลูกถั่วก็ออกแล้วปลูกถั่ว เดี๋ยวตอนที่เป็นลูกจะออกมาให้ชมเลย ถ้าเป็นลูกดุกๆนะคะ
อืม
ปลูกถั่วปลูกพริกนะคะ เยอะแยะนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ
<sighs>
ปลูกไว้ทานเองนะคะ เราไม่ต้องไปลงทุนไปซื้อกับเขาเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่กินอะไรเยอะนะคะ
แล้วสวนเราตรงนี้มันใกล้บ้านดีก็โอเค
ใกล้บ้านรถต้นรถสะดวกดูแลน้ำให้น้ำสะดวกสบายนะคะ
อืม สวนโน้นมันไม่ปลูกแล้ว เอาไม้ยืนต้นดีกว่ามันไกล
ไกลเกินไป มันก็เดินไปบางทีก็ <laughs> ไกลเกินเนาะ
<groans>
สามสาวสมัยง่วงนะครับ บรรยากาศดีเนาะ
<chuckles> อยากนอน
อยากนอนเล่นแบบสบายสบายนะคะ อยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลยเนาะ บรรยากาศดีดี 72 ล้านดวงใจ ขอบคุณมากเลยนะคะ แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ <laughs> ภาพมันสวยๆ ดูภาพแล้วสวยสีเขียว ข้างหลังก็เป็นต้นมะม่วงสามฤดู ไม่ใช่เนาะ โชคอนันต์กับสามฤดูเนี่ยอันเดียวกันเนาะ ไม่มีหมา <laughs> ไม่ออกดอกเลยปีนี้เงียบ ทุกต้นไม่มีอะไรที่ออกมาเลย มีแต่ยอด <laughs> มีแต่ยอดทั้งนั้นเลยนะคะ ปีนี้สงสัย จะได้ทานไหมเนาะมะม่วงปีนี้นะ บ้านอื่นเขามีมะม่วง เยอะเนาะ
อืม
ม่วงออกมาแล้วนะคะ
อืม นี่เราก็มีดอกนะเห็นไหมดอกข้างบนนะ
ไหนตัวไหนมีดอก
นี่ตัวยังไงเนี่ยมีดอกนี่
ไม่ใส่
ยังไงมีดอกข้างหน้าน่ะ เห็นไหมดอกมันข้างล่างนี่ไม่ดอกนี่
จากดอกเด
แทงช่อดอกแล้วแต่ไม่รู้จะได้กี่ดอก
้ แทงดอกจริงเหรอ
อืมดีฮะ
หรือว่าแทงยอด
แทงดอกนี่ออกช่อดอกนี่นะ
บอกช่อดอกเลยต้องเข้าไปดูใกล้ๆว่าจริงไหม
อืม
<laughs> คุณสาวบอกว่าเมื่อกี้ไม่มีเนาะ พี่บอกว่ามีอยู่กำลังเริ่มออกแค่บางส่วนเนาะ
ตอนเที่ยงมาเห็นมันตอนเที่ยงมาเห็น
มาเห็นเนาะ52 ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากเลย love love นะคะ
อือฮึ
love มากมายนะคะขอบคุณมากเลย พูดไป <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบจือหลายๆเด้อนะ เนาะขอบคุณอีหลีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆให้กำลังใจกับ 3 สาว
อืม
ไอติ๋วอาจารย์มาหาติ๋วเอ็นไอติ๋ว อันนี้เอ็นไอติ๋ว
เอาออกมา
เดี๋ยวนะคะพอดีมี แขกมานะคะขอ ให้ทุกคนชมสวนไปนั้นก่อนนะคะ สบายสบายนะคะ
อันนี้ตาต๊อกฝากมา
โอ้ยขอโทษ
อันตาต๊อกพันหัวบ้าไงใครละแต่ของใครมันคือหัวน้อยวะ มันจะความซื้อ
โอ้ย
ถ้าไม่เคยซื้อ
แม่งเพียงฝน
มาโชคก็ผ่านอันนี้
การท็อปฝากมาให้
ตาต๊อกฝากมา
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากจ้ะขอบคุณของฝาก
เป็นไงสนุกไหมเนาะ
อันนี้ของหนู
โอ้
อันนี้ให้พี่ตู่ผัดที่กิน
โอเค
กระหล่ำผัดน้ำปลา เขาบอกว่าหนูเอ้ามันคือหัวก็นี่หนูเอา
อืม
เขาบอกแบบนี้มันจะกรอบจะหวานกว่า
อืม
มันคือหวาน
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณมาก
อันนี้
ภูมิใจมากเลย
อะโวคาโด
ภูมิใจมากเลย
มาส้มหาความจริงค่ะเอามาก้อนยุมาหาง่วงมานำทาง เพราะว่าหนูไม่ได้ทำเป็นกล่องของหนูเป็นถุงมานะมันนี่ยังไม่ได้เลือก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ยังไม่ได้เลือกความจริงอันนี้นะมีเวอร์ชั่นน้อยเลยนะต้องการชิมตัวเล็กไหม
ค่ะ
เพราะว่าของตาต๊อกมันมีตัวหน่วยใหญ่ของปากจะขึ้น หนูเราซื้อบนดอยเลยนะอีแจ๋ว
แล้วก็มา
อันนี้เราก็ยัง
พอแล้วล่ะ
พอแล้วพอแล้วขอบคุณหลายๆค่ะ
มาฮอดทุ่งเป็นยาม มาถึงสกลก็บ่ายสอง
อยู่บ้านไม่ค่อยได้มีใครกิน
วิ่งไปกินผม
เอาอันเล็กไปชิมดูเพราะว่าของเราเวอร์ชันใหญ่ หนูก็ไม่รู้ว่าอันใดคือเป็นอันใดแต่ว่าอันนี้ค่ะค่อยซื้อมาจากทันเทิงเลย
เออ
ทันเทิงดอยอ่างขาง
รอดไม่ได้ไปเนาะ
โลละ10 พี่แจ๋ว
ลงมาฮอดลงมาฮอด
ค่อยซื้อมาเลยโลละ10อันนี้ ซื้อทั้งเทิงเลยว่าภาษาก็ไม่อยากรู้เรื่องสื่อสารเดียว ระเบือแต่ว่าลุงก๊อฟมันไม่ได้ขึ้นกับหนูจะซื้อข้างล่างแต่อันเดียวกันขนาดแต่เพราะว่าอันใหญ่เขาทับ แต่ถ้าไม่กินไม่ต้องล้าง บาสิกินจังล้าง
อ๋อค่ะ เอาลูกเดี๋ยวบนเลย
ก็เอาลูกเลยค่ะแต่พี่เจียวแต่มันหวานนะแล้วมันก็เย็นท้องมันจะคล้ายๆมันเผาแต่มันจะไม่อืดท้องเหมือนมันเผา
ไม่แต่เฮายังเคยกินอยู่แต่ว่าเฮาแต่ว่าที่เพื่อนเฮาบ่ค่อยมีใครกิน
ที่จริงนะกินไม่ได้เป็นคนแพ้ไง แพ้
เพราะเขาเป็นหัวเล็กน้ำเออ
เอาหน่วย เอาหน่วยน้อย
ว่าอันเดียวก็ว่า
ของเราเวอร์ชันใหญ่ของเรา
แต่เวอร์ชันใหญ่เราไปบ่บอก
อ๋ออันกินแล้วอันใหญ่ก็กินแล้วแต่มัน บางเจ้าก็พันขาวบางเจ้าก็พันเหลืองแบบนี้นะ
โอ้ผมคือมากเลย
อันลุงป๊อป
เด็กโอเคไหม
เด้อ
โอเคไหม เราบอกโอเคเนาะของเราเป็นเรานะเรานะรักษาความปลอดภัยของ ทุกคนบนรถและชีวิตตัวเองพี่ตุ้มเนี่ยเหยียบค่ะเหยียบอีพ่อเหยียบ เราแบบเหยียบ
หายังเออว่า
เรากัน เรากันร้อยบวกเกิน 120คือเพื่อนทันนี่อยากจะให้เราเหยียบแล้วเขาเหยียบจะเทื่อนะ
อืม
ออกจากสกล ตี 4เนาะเพื่อนมาเฮือนหนูอีก15 นาทีตี 4ไปฮอดพังโคน6 โมงไปฮอดอุดร8 โมงไปหลอกเอาคน
อื
ออกจากอุดรจริงๆนะ9
ม
โมงเกือบครึ่ง
โอ้ ว่าเพื่อบรรณาเป็นชุดเด้อ
แล้ววันนี้พี่แจ๋ว ไปถึงดอยอ่างขางอีหลีเออไปถึงเมืองฝางอีหลี บัดที่ตุกปล่อยไปวันไล่ส้มนะตี 1แล้วตื่นตี 3เลยบอกตี 1กันเลยนะผม มันเกือบ24 ชั่วโมงถูกไหมคะ มานี่ ไปถึงปุ๊บใช่ไหมคนมันก็เยอะเนาะน้ำในห้องน้ำกับโบไหลน้ำกับโบมี คนก็หลายทุกคนก็นอนอยู่ห้องเรียนหนูก็นอนห้องดนตรีสามคน คนหนึ่งอยู่ดนตรีไทยคนหนึ่งใกล้ๆกันนั่นแหละ มานี่เลย สุเพื่อนหลังมุ้ยไปอาบน้ำเขาไปโอ้มาได้ก็ต้องอาบว่ะ พอจะหับหันไปลองน้ำ มันดอยคักดอยได้เลยพี่แจ๋ว หนูแต่หนูนะอาบเสร็จสุดท้ายหนูก็อาบเออหนูก็ลองหนูก็อาบทุกคนแบบนอนหมดแล้วหนูก็อาบ
ไว้เลย
ไม่อาบคนเดียวกลัวข่อยจะรูดข่อยก็ไปอาบทุกคนนะไม่มีใครอาบเลยมีหนูคนเดียว คืนแรกนะแกได้นอนบนรถ ก็หาที่นอนให้แกไม่ได้คือ เราไปช้าด้วยไงพี่แจ๋วคือพี่เขาความจริงเขาเตรียมให้แต่คนอื่นเขาไปก่อนเราใช่ไหม มันก็เต็มไปหมดแล้วค่ะนา ก็เลย แล้วอ้อมรับกับเอิ้นรับกระสายไปนะโอ้ไปแล้วไปยังแบบว่าคืนที่สองมาวันนี้เราละเมื่อแล้ว ไปกันเลยลุงต๊อกจะมานอนห้องนี่มันมีห้องสุดท้ายของเขาเจ้าจองเลยว่ามีคนนอนนะบอกมีอยู่พี่ก็อยากให้เขาไปนอนก่อนหนูอ่ะแกก็ให้แกเข้าไปนอนตรงนั้นก็เลยทั้งคืนเลยแกนอนนั่นก็สบายเพราะว่าเขาเก็บแต้มเนาะ วันนั้นตื่นตี เขานอนตี 1ใช่ไหม เขานอนตี 1ตี 5เกือบตี 5:30ยังไม่ถึง6 โมงมั้งโทรไปตามแกเพราะว่าทีมน่ะจะออกจากโรงเรียนไปอาบน้ำที่รีสอร์ท เพราะว่าเพื่อนพี่ตุ่มน่ะเขาจองโรงแรมไว้ เขาก็เลยจะ move กันไปอาบน้ำซึ่งหนูน่ะไม่ไปกลัวหนูน่ะไปนำเขาหนูกับเด็กๆไม่ไป เพราะว่าหนูอาบแล้วแล้วเช้าวันนั้นหนูก็ไม่ได้อาบ กิจกรรมถึงตอนเที่ยง เสร็จแล้วบ่ายขึ้นดอยอ่างขางแกก็เลยได้นอน นอนแต่ว่าเราไม่ได้นอนเลยจนกว่าจะมีผู้มาเอิ้นแล้วอันใครเลื่อนรถหน่อยรถหน่อยอันบ่อนจอดในบ่อนขึ้นดอยอะนะคือคนมันเยอะหนูก็จะได้นอนเหรอเรา หนูขึ้นดอยลงมาก็6 โมง เกือบ ขึ้นรถสองแถวตอนขึ้นค่ะพี่เจ๋วแล้ว แม่นความลาวมันอันตรายมากมันชัน มันแบบนี้ แล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้เลย อันนี้คือขึ้นมานี่ใช่ไหม ขึ้นอย่างนี้เลย ดูมีจังหวะหายใจตรงไปตรงขอ <laughs> ก็มาลงมาข้างล่างก็6 โมง ก็ไปกิน เขาเรียกอะไรคุกกี้ยูนานคุกกี้เนื้อมอว่ากใหญ่ ชาบูที่ลาวค่ะยังบ่เบิด เราเป็นชายตัวใหญ่เนาะเราตัวใหญ่ เราแบบก็ถูกปากไปอยู่ว่าเราจะเที่ยวเรากินเมนูอย่างอื่นไม่ค่อยได้ ไปบ่อน้ำร้อนฝางพี่เจียวครับครับ เห็นว่าไฟดำที่ไฟอาบแล้วไฟนั้นลื่นไปหมดเลยมันกำมะถัน
ว่าไงหนุ่มหล่อ
ว่าไงลูก
เที่ยวสนุกละสิ
ว้ายคือปิดเอง
ก้อนคำก้อนคำ
จ้ะ
ลูกไซล่าลูกไซล่า
ไปบ่อไอ้บ่อน้ำร้อนฝางอาหารประมาณ เกือบ30 กิโลจากบ่อจากไร่ส้มที่พวกหนูอยู่อะค่ะ จาก ห้องละ100ค่ะอาบส่วนตัวนะ พี่ตู่จะอาบคนเดียวพี่ก้าก็อาบคนเดียว ก็ไปเป็นครอบครัวหมดเลย
ขออนุญาตหยุด stream นะคะ
50
ขอบคุณนะคะ
คุณอยากแก้สิ่งแก้เสือกเรื่องของคุณแต่ว่าเออมันก็มีกางเกง